เนเธอร์แลนด์ใกล้ฉัน วิ่งเล่นบนทุ่งดอกทิวลิปใจกลางระยองที่ Miracle of Natural มาม่าพาเอดามาสัมผัสกับดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์เอดาตื่นเต้นมากนะคะ เพราะที่นี่เขารวบรวมดอกทิวลิปไว้มากกว่า 5,000 ดอกเลยทีเดียว หลายสีหลายพันธุ์ภายในฮอลล์เย็นฉ่ำมาก ขอชมเลยว่าที่นี่เขาดีไซน์สวนออกมาได้อย่างสวยงามมากจริง ๆ ได้รับแสงธรรมชาติแบบเต็มๆ ถ่ายรูปได้ทุกมุม สายคอนเทนต์ สายถ่ายรูปต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน หลังจากที่ถ่ายรูปกันเต็มที่แล้ว เราก็จะไปซื้อดอกทิวลิปกลับบ้านกันค่ะ เอดาเลือกเองกับมือเลยนะคะ สวยทุกดอกเลย แถมราคาน่ารักมากๆด้วย happy เลยล่ะ ใกล้กันยังมีฮอลล์จัดแสดงเทคโนโลยีต่างๆของปตทด้วยนะคะ เหมาะกับการพาลูกมามากๆเลย ระหว่างทางออกจะเป็นสะพานให้เดินชมนกชมไม้ บรรยากาศเงียบสงบดีจริง ๆ ถ้าใครอยากมา save พิกัดไว้เลยนะคะ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทริปนี้หมามาและเอดามีความสุขมากๆเลยนะคะ เป็นปิดเทอมที่คุ้มค่ามากเลยค่ะ